ไหนตรงกลางนี่เท่าไหร่เอามือออกนะ ยี่เท่าไหร่ยี่ห้าในวัดไม้วัดวัดวัดดีวัดไม่ทับเมื่อกี้ถูกแล้วอ่านเห็นอยู่ มาในมือนิ้วออกเอานิ้วออก
ยี่ห้า ยี่ห้าครึ่ง
ประมาณยี่สิบหกเซนเนาะทางนู้นนี่ ยี่สิบหกเซนใช่ไหม
เท่ากัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือออก ยี่สิบหกเซนวัดรูในรูกลาง เนี่ยวัดเนี่ยวัดไป เออวัดวัดตรงกลางให้ตรงกลาง เนี่ยวัดวัดจากนี้มาถึงตรงนี้นะให้มันอยู่ตรงกลางเนี่ยกลางรูขยับมานี่หน่อยขยับไปทางนู้นหน่อย อันนี้อันนี้อยู่กับที่เดี๋ยวเนี่ยให้ให้มันอยู่ตรงกลางเออพอ เอานิ้วออกดิ ประมาณ สิบสี่จุดห้าวัดนี้ดิเอา เอามือออก อันนี้เท่าไหร่สิบห้าจุดห้าบ่ วัดนู่นใหม่ดิ เท่ากันไหม
สิบห้าห้า
สิบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สาม
สิบห้าจุดห้าเอา วัดความลึกอันนี้นี่กลับข้างกลับกลับ ความโตเนี่ยวัดโต ไม่วัดโตเนี่ยวัดความโตเนี่ยจากเนี่ยตรงน็อตหัวน็อตเลย วัดข้างนอกเลยขอบนอกอ่ะ เอานิ้วออก
สี่
เอานิ้วนี่ออกเออเดี๋ยว นี่ เท่าไหร่
สี่
สี่เอาทางนู้น เดี๋ยวนะ วัดตรงรูเนี่ยตรงรูน็อตอ่ะเนี่ยรูเนี่ยเออเอองั้นอ่ะ
สี่
เดี๋ยวใจเย็น สี่พอวัดไอ้ความลึกอันนี้เนี่ยเนี่ยวัดเอาวันนี้วัด ส่องไฟเนี่ย ส่องตรงนี้วัดตรงนี้ มันจะผิดตรงนี้เลยครับเนี่ย ส่องไฟตรงนี้ มัน ยี่สิบสี่มิลนะครับตัวนี้นะความลึกเมื่อกี้มันยี่สิบหกมันผิด วัดความลึกเนี่ยนะผิดตรงนี้แหละส่วนมากอะ สองนี้เนี่ย เอาเป็น ยี่สิบสี่มิลลิเมตรครับตรงนี้นะ ตรงนี้นะ อืม โอเค ยี่สิบสี่นิดหน่อยโอเคประมาณยี่สิบสี่มันผิดกันหนึ่งมิลครับนี่ ยี่สิบสี่ครับตรงนี้นะ นี่นะ ยี่สิบสี่รูนี้ได้รูนี้ไม่ค่อยผิดหรอกผิดตัวเมื่อกี้แหละ แต่รูนี้เท่ากันอยู่ เท่ากันครับไอ้รูในก็เท่ากันอยู่ รูในไม่ยากหรอกรูในรูในไม่ค่อยผิด ส่วนมากผิดผิดตรงนี้ผิดความสูงอันนี้แหละ กับความลึกตรงนี้เหมือนกันความลึกตรงนี้ผิดบางที เนี่ยลึกตรงนี้ชอบผิด วัดตรงนี้ดู เออวิอันนี้ผิดบางทีตรงนี้ต้องเท่ากันนะ โอเคจานดิสเบรก Vios ผิดรุ่นครับ